เราก็ได้ ไม่ให้เขายึดที่อ่ะ ไม่งั้นเขาเขาอยู่ตั้งแต่เย็นเมื่อวานนะถึงวันนี้ยังไม่ลุกเลยฮะเพราะว่าเมายังไม่ส่าง กินเหล้าขาวยังไม่ส่าง เพราะนั้นวันนี้ก็ นโยบายตัวเนี้ยเราจะ เราจะ ล้อมกรอบตอกสาเกให้เขาเข้าไปอยู่ข้างใน ไม่ให้เข้ามาอุจจาตาข้างนอกนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ดูถูกว่าเป็นสิทธิมนุษยชนอะไรไม่ใช่หรอก แต่ว่าบ้านเมืองก็ต้องมีระเบียบบ้างนะฮะไม่งั้น คนผ่านไปผ่านมาเนี่ยเราคงลำบากอ่ะ แล้วข้อตำหนิมันก็มาอยู่ที่เขตพระนครทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายนี้เราจะใช้วิธีอย่างเงี้ยนะไม่ให้เขายึดฐานที่มั่น ไม่ให้เขายึดพื้นที่ เครื่องนอนหมอนมุ้งอะไรพวกนี้ที่เขาเอานอนอ่ะ ถ้าเราเข้าไปเก็บมันก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเทศกิจให้กับสำนักงานเขตอย่างยิ่งนะครับขอบคุณทุกคนครับ
แค่ นั้นถือว่ามาจอดในที่สาธารณะตั้งวางให้อยู่นะแล้ว